รถกระบะ Hilux Champ คันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับจุดเด่นในเกรดรุ่นนี้เลยก็จะเป็นไฟหน้า LED projector นะครับมาพร้อมกับไฟส่องสว่างในเวลากลางวันครับในเกรดรุ่นนี้นะครับกันชนหน้าจะแยกส่วนนะครับเป็นแบบ 3 ชิ้นนะครับจะง่ายต่อการปรับเปลี่ยนนะครับและเขาก็จะมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าสีเงินครับและสีที่ลูกค้าเห็นนะครับจะเป็นตัวสีเงิน silver ในเกรดรุ่นนี้นะครับล้อจะเป็นล้อกระทะเหล็กขนาด 14 นิ้วนะครับผมจับคู่มาพร้อมกับยาง Bridgestone ครับกระจกมองข้างเป็นสีดำด้านนะครับปรับด้วยระบบไฟฟ้าครับสำหรับคันที่แพนรีวิวนะครับจะเป็นช่วงสั้นนะครับกระบะของเขาจะสามารถเปิดได้ 3 ด้านครับเป็นกระบะพื้นเรียบนะครับเน้นการใช้งานบรรทุกของครับสำหรับภายในจะเป็นโทนสีดำนะครับเกรดรุ่นตัวท็อปจะถูกตกแต่งด้วยแถบสีส้มครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยยูริเทนะครับปรับระดับสูงต่ำได้ครับมาตรวัดเรือนไมล์จะเป็นแบบมาตรฐาน และเกรดรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะครับพร้อมกับ Sequential Shift สวิตช์แผงประตูคนขับนะครับก็จะมีปรับเลื่อนขึ้นลงกระจกนะครับจะเป็นแบบไฟฟ้าครับแล้วก็ฝั่งด้านคนขับนะครับจะเป็นปรับเลื่อนขึ้นลงแบบอัตโนมัติสำหรับความปลอดภัยนะครับจะให้ถุงลมเสริมความปลอดภัยมาให้ถึง 2 ตำแหน่งนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยแก่ผู้โดยสารและก็ผู้ขับขี่ครับผมเบาะนั่งจะเป็นแบบแยกนะครับผมสามารถปรับเอนได้ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับคอนโซลกลางจะมาพร้อมกับกล่องเก็บของนะครับผมหลังคาของรุ่นนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกใส่ชุด rack หลังคาเพิ่มเติมได้ครับหรือว่าตกแต่งสไตล์ออฟโรดแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กได้ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยครับผมลูกค้าท่านใดที่ต้องการรายละเอียดรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับลูกค้าสามารถรับรายละเอียดได้นะครับเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของแพนกดติดตามแล้วกดส่งข้อความหาแพนนะครับเดี๋ยวแพนดูแลให้ครับ